มาทำความรู้จักสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระเจ้าตากสิน อี พี สาม นะครับผม ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากพ่ายแพ้และบาดเจ็บที่เกยชัยในปี สองพันสามร้อยสิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าตากสินฮะก็ได้ฟื้นฟูพระวรกายและเริ่มออกปราบปรามชุมนุมพิมายที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือบนที่ราบสูงโคราชฮะซึ่งปกครองโดยกรมหมื่นเทพพิพิธ กรมหมื่นเทพพิพิธเป็นบุคคลสำคัญทางการเมือง เนื่องจากว่าเป็นผู้เดียวที่อ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ของกรุงศรีอยุธยา และดึงดูดผู้คนมากมายนะผมให้ติดตามรวมถึงขุนนางเก่าของกรุงศรีอยุธยาด้วย นอกจากนั้นกรมหมื่นเทพพิพิธยังมีพระพิมายผู้ที่เป็นมือขวาและเป็นผู้ที่สำเร็จราชการทางการเมืองทั้งหมด สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงพระราชทานพระราชโองการให้แม่ทัพสองพระองค์ก็คือพระราชวรินทร์หรือต่อมาคือรัชกาลที่หนึ่งและพระมหามนตรีหรือต่อมาคือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเป็นทัพหน้าพร้อมกับสมเด็จพระเจ้าตากสินนำทัพไปปราบชุมนุมเจ้าพิมายในปี สองพันสามร้อยสิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าตากสินยกทัพผ่านป่าดงพญาไฟเข้าโจมตีเมืองนครราชสีมาจนในที่สุดกองทัพธนบุรีก็ได้ชัยทั้งด่านจอหอและด่านขุนทศ กรมหมื่นเทพพิพิธเมื่อทราบข่าวว่าชุมนุมพิมายพ่ายแพ้จึงเตรียมตัวเสด็จหลบหนีไปยังเมืองล้านช้าง แต่ก็ถูกขุนชนะจับตัวมาถวายแก่สมเด็จพระเจ้าตากสิน ทางด้านสมเด็จพระเจ้าตากสินจึงแต่งตั้งให้ขุนชนะเป็นพระยากำแห่งสงครามหรือเจ้าพระยานครราชสีมาเจ้าเมืองนครราชสีมาคนใหม่ แล้วมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์พร้อมสนุกกับบอร์ดเกมมหาสงครามภาคมหาราชแห่งบูรพา